คุณผู้ชมครับคลิปนี้ดินชวนทุกคนที่ดูอยู่มาร่วมกันส่งท้ายไหมแก้วกันหน่อยนะครับอยากพูดถึงเธอยังไงก็มาแสดงความคิดเห็นเต็มที่ใต้คลิปขอคนละหนึ่งความเห็นก็ได้ดินคิดว่าผู้หญิงคนนี้น่าสงสารที่สุดแล้วและดินคิดว่าไหมแก้วก็ไม่คิดว่านี่จะเป็นการกอดครั้งสุดท้ายของเขากับชนะชนนะครับไหมแก้วในเวอร์ชันนี้มีการนำเสนอออกมาในมุมมองที่แตกต่างซึ่งดินคิดว่ามันเข้ากับยุคและดินได้ยินเสียงของไหมแก้วมากขึ้นได้เข้าถึงความรู้สึกของไหมแก้วแบบลึกซึ้งในความเป็นเมียหลวงของเขานะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะอยากพูดถึงตัวละครไหมแก้วหรือพี่รถเมล์ คะนึงนิจที่ถ่ายทอดตัวละครตัวนี้ออกมาก็ได้เหมือนกันนะแสดงความคิดเห็นได้เลยขอคนละหนึ่งความเห็นดินพาย้อนกลับไปครับจากวันแรกมาถึงวันสุดท้ายดินก็ยังยืนยันความรู้สึกเดิมที่ดินรู้สึกว่าไหมแก้วไม่ได้ผิดเพราะเรื่องที่มันเกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับมันเป็นเรื่องในครอบครัวเขาอาจจะเป็นผู้หญิงที่บ้างานจริงแหละจริงจังกับงานโฟกัสกับงานอะไรก็งานจนมองข้ามบางเรื่องภายในครอบครัวไปนะครับไม่มีอะไรกับชนะชนทั้งที่ชนะชนก่อยากนะครับจนวันหนึ่งชนะชนไปเจอกับเมขลาซึ่งมันเป็นปัจจัยภายนอกแล้วที่เข้ามาวันนั้นแหละมันเป็นวันที่ไหมแก้วเองก็เริ่มรู้และจับได้แต่มันคุมไม่ได้แล้วเพราะใจชนะชนมันไปแล้วแล้วมันดันเป็นช่วงแบบข้าวใหม่ปลามันของชนะชนกับเมขลาด้วยเราจะเห็นการไต่ระดับอารมณ์ของตัวละครไหมแก้วนะครับปี๊ดขึ้นไปนะครับลุกขึ้นมาสู้เรียกร้องสิทธิ์ของความเป็นเมียหลวงสิทธิ์ที่พึงมีของเขาที่เขาควรจะได้รับเพื่อเอาชนะชนกลับมาแต่เรื่องความรักเรื่องของใจมันพูดยากจริงๆครับไหมแก้วเนี่ยเช็คทุกสิ่งทุกอย่างถึงขั้นบุกไปที่บริษัททัวร์เมขลาก็ทำมาแล้วไปตบก็ทำมาแล้วนะครับท้ายที่สุดถูกขอหย่าโอ้โหมันเป็น มันเป็นอะไรถูกขอหย่าถูกหลอกด้วย มันเป็นช่วงที่รู้สึกว่าเหมือนเขาเสียสติไปเลยอะแทบจะเป็นบ้าไปเลยน่าสงสารมาก สุดท้ายเลยนะสุดท้ายเธอก็มาทิ้งฉันไปหรืออะไรสักอย่างโอ้โหพอเพลงมันขึ้นมันก็โอ้โหยิ่งบิ้วเราเข้าไปอีกคุณผู้ชมเป็นไหมครับแต่พอมันถึงจุดที่พีคแล้วอะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเริ่ม เริ่มลงละอารมณ์ของไหมแก้วเพราะเขาเป็นคนเดียวที่เรียกสติกลับมาได้ไวที่สุดและยังมีสติมาจนถึงวันสุดท้ายนะครับท้ายที่สุดเมื่อชนะชนฉุดไม่อยู่จริงๆและไม่ยอมปรับตัวเลยตัวไหมแก้วเองนี่แหละ ที่เป็นคนขอหย่า ขอความชัดเจนและต้องการที่จะพาครอบครัวเดินหน้าต่อนะครับ มองโฟกัสที่ลูกอย่างเดียวละไม่ได้โฟกัสที่ชนะชนแต่ชนะชนไม่ยอมหย่านะครับดินคิดว่าตอนนั้นแหละไหมแก้วเขาเริ่มที่จะ move on แต่ว่ามันก็เออจะไปทีเดียวเลยมันก็ไม่ใช่ดินว่ามันเริ่มค่อยๆไปจึงไม่แปลกใจว่าวันที่เขาได้คุยกับเมขลา เรียกเมขลามาที่โรงพยาบาลนะครับแล้วดินประทับใจที่ไหมแก้วเนี่ยเขาใช้คำว่า เรื่องของเราสามคน เรื่องของเราสามคนมันควรจะจบนะไม่ควรหนีตัวเขาตัดสินใจที่จะ ไปนะครับเพื่อลูกทำเพื่อลูกนะครับส่วนชนะชนเนี่ยเขาก็ยังใช้คำว่าถ้าตัดสินใจยังไงเขาจะเคารพในการตัดสินใจของเราสามคนท้ายที่สุดชนะชนเดินกลับมาหาไหมแก้วนะครับมันก็ด้วย ด้วยสิ่งที่เขาก็เลือกไม่ได้ด้วยแหละเพราะเมขลาก็พูดมาแบบนั้นถ้าเกิดเลิกติดต่อต่วนแพ้ไม่ได้ แล้วก็จากที่เขาคุยกันมันก็ทำให้ชนะชนก็ต้องกลับไปครับมันเป็นสิ่งที่ทำให้ไหมแก้วรู้สึกว่าเออนี่ว่าเขาผิดคาดอะไม่คิดว่าชนะชนจะกลับมาจะเห็นว่าตอนกอดเนี่ยไหมแก้วก็ไม่ได้พูดอะไรเลยนะ นี่สัมผัสได้ว่ามันเป็นความรู้สึกแบบ โคตรดีใจเลยอะ กอดแบบ เออสิ่งใหม่มันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเหมือนกลับไปเริ่มใหม่อะคุณผู้ชมและชนะชนยังสัญญาด้วยว่าเขาจะเป็นสามีเป็นพ่อที่ดีของลูกนะครับคุณผู้ชมแล้วมันเป็นครั้งแรกอีกเหมือนกันจากที่ดูแม่เบี้ยมาเนี่ย เออรู้สึกว่ารอยยิ้มของชนะชนไหมแก้วต่วนแพรในครั้งนั้นน่ะที่ชนะชนบอกว่าจะพาไปทะเลมันเป็นรอยยิ้มที่ออกมาจากใจเขามีความสุขแบบที่ดินไม่เคยเห็นมาก่อนเลยคุณผู้ชม แต่มันก็ดันมีเหตุอีกอะมีเหตุให้ชนะชนต้องไปช่วยเมขลาเพราะว่าภาคภูมิเขามามาพาตัวไปเนาะเออก็ไปช่วยดินก็โหตอนนั้นดินลุ้นมากว่าอยากให้ชนะชนโทรบอกไหมแก้วก่อนนะแต่มันก็อาจจะรีบมากเป็นห่วงมากแหละแล้วโทรศัพท์น่ะ ตอนไหมแก้วโทรมามันก็ดันกิ้งตกลงไปอีกเออเออบทมันก็มาแบบนั้นนะก็สงสารสงสารจริงๆดินว่าจากใจที่มันกำลังฟื้นขึ้นมาคราวนี้มันหล่นตุ๊บลงไปหล่นตุ๊บไปแบบที่ว่า กลับมาไม่ได้แล้วอ่ะเขาก็เลยพาต่วนกับแพรไปที่ทะเลนะครับแล้วก็ยังบอกว่าเออฉันโฟกัสที่ลูกนะหลังจากนั้นคุณผู้ชมมันก็ เป็นเหตุการณ์ที่ น่าเสียใจครับที่ชนะชนตายไปตอนที่มาเจอศพโอ้โห ร้องโฮเลยใช่แหละเขาอาจจะเริ่ม move on ค่อยๆไปแต่ว่านี่ก็คือสามีของเราอ่ะมันตัดไม่ขาดหรอก เสียใจหนักวันงานศพแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะแต่ดินก็ รู้แหละว่าเขาแบบโคตรเสียใจเลยเขาก็บอกว่าอ่ะ หลับให้สบายนะชนะชนแล้วเขาจะดูแลทุกคนเองพูดไม่เยอะพูดไม่เยอะเพราะว่าส่วนหนึ่งเขาเขา move on ไปแล้วแล้วมันด้วยที่ว่าเขาผิดหวัง ซ้ำซากเจอเรื่องที่มันวนไปวนมามัน เขาต้องการให้ครอบครัวมันเดินไปแล้วอะแล้วตัวเขาเองก็พอเผาเสร็จนะอ่ะเขาก็ยังเดินกลับไปบอกเมขลาอีกโอ้โหโคตรนับถือในความมีน้ำใจของเมขลาเออไหมแก้วเลยไปบอกว่าเราพร้อมที่จะเดินหน้าต่อละเหลือแต่เธอนั่นแหละ เมขลา move on ไม่ได้ครับส่วนไหมแก้วเนี่ยก็ move on และเดินหน้าไปใช้ชีวิตต่อโฟกัสอยู่ที่ลูกนะครับซึ่งไหมแก้วเนี่ยแม้ว่าเราจะมองว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งเป็นผู้หญิงที่ฉลาดดูแข็งแกร่ง แต่ลึกๆแล้วดินว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเขาเนี่ยมัน ทำให้เขา เสียใจแบบโคตรเสียใจสุดๆเลยแล้วเก่งมากนะที่ลุกขึ้นมาสู้แล้วเดินหน้าต่อไปได้แบบนี้นะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าเขาไม่เสียใจเขาเสียใจว่าแบบหนักมาก นี่คือตัวละครไหมแก้วครับคุณผู้ชมอยากพูดส่งท้ายถึงเธอยังไงบ้างก็เต็มที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับซึ่งพี่รถเมล์ คะนึงนิจก็ถ่ายทอดออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ จะใช้คำว่าดีหรือดีมากดินว่าไม่พอดินขอใช้คำว่าโคตรดีเลยครับจนดินรู้สึกว่านี่ไม่ใช่พี่รถเมล์นี่คือไหมแก้ว จากแม่เบี้ยครับคุณผู้ชมอ่ะอย่าลืมนะครับเต็มที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับส่วนตัวละครอื่นๆจริงก็พูดเป็นระยะระยะในช่วงที่มีการวิเคราะห์ไหมแก้วก็พูดไปแล้วแหละแต่ว่าคลิปนี้ก็มาส่งท้ายคือถ้าไม่พูดเนี่ยมันจะค้างคามากๆจริงๆตัวละครทุกตัวในเรื่องนี้นะครับอ่ะพูดสรุปรวมอีกทีหนึ่งก็ได้ ทุกตัวละครไม่มีตัวละครตัวไหนไม่มีนักแสดงคนไหนที่ถ่ายทอดตัวละครทุกตัวออกมาในเรื่องนี้แล้วดินไม่เชื่อดินเชื่อในทุกๆตัวละครที่นักแสดงทุกคนถ่ายทอดออกมาครับกับแม่เบี้ยสองห้าหกสี่มันสมบูรณ์แบบจริงๆแล้วคุณผู้ชมล่ะคุณผู้ชมอยากพูดถึงไหมแก้วอยากพูดถึงพี่รถเมล์หรือว่าตัวละครตัวอื่นด้วยก็ได้นะพูดเสริมทิ้งท้ายพูดถึงไหมแก้วกับพี่รถเมล์เป็นหลักก่อน เต็มที่ใต้คลิปครับเดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้านะขอบคุณที่มาติดตามรับชมขอบคุณที่ติดตามการวิเคราะห์ขอบคุณที่มาแลกเปลี่ยนพูดคุยแสดงความคิดเห็นที่ถามคำถามเข้ามานินเองอาจจะยังไปตอบไม่หมดนะแต่ว่าเดี๋ยวก็จะพยายามไปไล่ตอบ ทุกๆคนนะครับถ้าไม่ตอบก็จะเป็นการกดหัวใจนะแต่นั่นคือการได้อ่านแล้วพบกันคลิปหน้าจริงๆครับดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยขอให้ทุกคนปลอดภัยและโชคดีวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ